ฟังพระไตรปิฎกยกทุกข์ที่เต็มอกออกไป อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เสียงอ่านพระไตรปิฎกไทยฉบับหลวงเล่มที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดข้อที่สี่สิบเอ็ด โดยอาจารย์ต้องน้ำมนต์เวทประจำวันอังคารที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึกพามนุษย์บัณฑะผู้เมามาในสำนักภิกษุ แล้วให้ทับองค์กำเนิดด้วยวัจจมัคคือของบัณฑะมีเครื่องราชของภิกษุไม่มีเครื่องราชหนึ่ง ของบัณฑะไม่มีเครื่องราชของภิกษุมีเครื่องราชหนึ่ง ของบัณฑะมีเครื่องราชของภิกษุก็มีเครื่องราชหนึ่ง ของบัณฑะไม่มีเครื่องราชของภิกษุก็ไม่มีเครื่องราชหนึ่ง ถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไปแต่ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้วยินดีการหยุดอยู่ ยินดีการถอนออกต้องอาบัติปาราชิก พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึกพามนุษย์บัณฑะผู้เมามาในสำนักภิกษุแล้วให้ทับองค์กำเนิดด้วยวัจจมัคคือของบัณฑะมีเครื่องราชของภิกษุไม่มีเครื่องราชหนึ่ง ของบัณฑะไม่มีเครื่องราชของภิกษุมีเครื่องราชหนึ่ง ของบัณฑะมีเครื่องราชของภิกษุก็มีเครื่องราชหนึ่ง ของบัณฑะไม่มีเครื่องราชของภิกษุก็ไม่มีเครื่องราชหนึ่ง ถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไปไม่ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้วแต่ยินดีการหยุดอยู่ ยินดีการถอนออกต้องอาบัติปาราชิก พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึกพามนุษย์บัณฑะผู้เมามาในสำนักภิกษุแล้วให้ทับองค์กำเนิดด้วยวัจจมัคคือของบัณฑะมีเครื่องราชของภิกษุไม่มีเครื่องราชหนึ่ง ของบัณฑะไม่มีเครื่องราชของภิกษุมีเครื่องราชหนึ่ง ของบัณฑะมีเครื่องราชของภิกษุก็มีเครื่องราชหนึ่ง ของบัณฑะไม่มีเครื่องราชของภิกษุก็ไม่มีเครื่องราชหนึ่ง ถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไป ไม่ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้ว ไม่ยินดีการหยุดอยู่ แต่ยินดีการถอนออกต้องอาบัติปาราชิก พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึกพามนุษย์บัณฑะผู้มามาในสำนักภิกษุแล้วให้ทับองค์กำเนิดด้วยวัจจมัคคือของบัณฑะมีเครื่องราชของภิกษุไม่มีเครื่องราชหนึ่ง ของบัณฑะไม่มีเครื่องราชของภิกษุมีเครื่องราชหนึ่ง ของบัณฑะมีเครื่องราชของภิกษุก็มีเครื่องราชหนึ่ง ของบัณฑะไม่มีเครื่องราชของภิกษุก็ไม่มีเครื่องราชหนึ่ง ถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไปไม่ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้ว ไม่ยินดีการหยุดอยู่ ไม่ยินดีการถอนออก ไม่ต้องอาบัติ แปด มนุสสปัณฑกะมตะจตุตกะอม พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึกพามนุษย์บัณฑะผู้มามาในสำนักภิกษุ แล้วให้อมองค์กำเนิดด้วยปาก คือของบัณฑะมีเครื่องราชของภิกษุไม่มีเครื่องราชหนึ่ง ของบัณฑะไม่มีเครื่องราชของภิกษุมีเครื่องราชหนึ่ง ของบัณฑะไม่มีเครื่องราชของภิกษุก็มีเครื่องราชหนึ่ง ของบัณฑะไม่มีเครื่องราชของภิกษุก็ไม่มีเครื่องราชหนึ่ง ถ้าเธอยินดีการเข้าไปยินดีการเข้าไปถึงที่แล้วยินดีการหยุดอยู่ ยินดีการถอนออกต้องอาบัติปาราชิก